สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มากิน หมี่ยำเนื้อที่อำเภอกระสังครับผม นี่มากับ JD อนายโอนตัวจริงเสียงจริงครับโอ้ตัวจริงหล่อกว่าเดิมครับผม
นี่มันรู้อันนี้ประชดบอก
ไม่ พี่เกียรติให้สองรอบ
อย่า
โอ้
รู้ใจ
แม่ค้าใจดีมากวันนี้
มนุษย์นายยังเบมุมัดมา ตลาด มุมัดโมเมียมุ
ไม่เจอนายเอ็นมินครับผมโอเคครับผม
เดี๋ยวมาไม่ถึง
นึกว่ามาไม่ถึง นี่ฮะ โอ เคลุยจวด เนี่ยมากินหมี่ยำแล้วนี่ ไป
กินบ้างกินบ้างกินบ้าง
จัดไป ลูกชิ้นลูกชิ้น นี่ โอ้ขาดไม่ได้ของคู่กัน กับผัก
เยอะเลย
เจ๋ว มาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
ไม่ได้หุบยำแบบได้หุบยำดังเดิม
ดังเดิม มียำใส่เนื้อ
จะบางอย่างมียำที่นี่มีเยอะมาก
มีหลายสูตรหลายยี่ห้ออันนี้ เจ้าแรกเจ้าดังเดิมเจ้านานแล้วครับ
อืม
มึง
อะไรแต่จะให้เดินมาก่อน
<laughs> ลูกชิ้นครับ ของแท้ต้องใช้มือ
ใช้มือไม่ได้กระเดา
เดี๋ยวมือไม่ได้กระเดา
มึงเลยในมึงเลย
อืม
ยกปีได้เลย แล้วก็ แต่งานเด็กกันเนี่ย แต่กันนี่คือใหม่ล่าสุดมันก็ต้องของใหม่ต้องอร่อยกว่าของเดิมไหมเนี่ย บอกว่าถ้าเจียเราคนนี้ไอ้ป้าแต่รถไทยคือบอลยนต์ไหมเนี่ย
อืม
ก็ต้องพัฒนา
<laughs>
ต้องตามไปเตือนราคาดูจริงเองดิ มาดิ ข้ามูให้กวดดิน
อืม ไปไม่คางเงาเนาะ
นี่
ตามไปเต็มที่
จำตรงเลยบางนะ มันไม่รู้สึกว่าบ้านจุลเรียนเลยมาบ้านเรียนเนี่ยมาบ้านจุลเลย
อืม
ไม่เลย เต็มมันจะคุยเต็ม
ก็อย่างนั้นก็มันจะมีตาเป็นติ้งหนังจุล
อ๋อ <laughs>
ก็จะเป็นไงหน่อย อยู่มาทำไมรถ
มันต้องมีสักวัน
อืม
อยู่มาทำไมอยู่มาติ้งเพื่อที่นำมาจุลเรียนไปค่าเจ้
มาทานะ
อืม
สะจันไปคาลีอยู่ รู้ตังบางหมดแล้วทำไมซาละเลย
เออมาดีเจโมก็ดึงแบบพลังหอย
อืม
แน่
แน่
นี่เฮ้ย
พี่เกมเป็นไงเหรอ
นะ
เนี่ยได้
อามือก็มองที่ปรึกลงมัน
มา
เพื่อนเนี่ยว่ามันเบิก
ก็ เพิ่งลวด
ตัดลึง
หน่อย
ดิ้งเหรอ
มันก็เทคนิค การตลาด
การตลาด
ถ้าลึงลวดตา
อืม
มาด้วย
อืม
เมื่อไอ้โมมันก็ดึงบ้าง
อืม
โอ้ไม่เต้เลย
อืม
การตลาด
การตลาด
หนักไป เนี่ยเสียเนี่ยปูลงหัวกระ
อืม
หัวกระ
โอ้กระเดากระเดา
การตลาดเป็นรุ่งเป็นรุ่ง อันนี้อยากกับแปลงเลยแบบเรื่องรถมีไหน ผมตอนนี้พาคุณเทพมากินยำ
โอ้
นี่
แซ่บอีดีครับ
แบบเลย
แก้ว
ว่าบารถโมบิมังก็โมชอบซีสัน กันตับเดียว
มาก
อืม
มียำจังขึ้นแม่ที่ตา
โอ้
เนาะ
อาจารย์อยากได้เงินดิ
เออมี
โอ้
จีรถมาเป็นมังกร
เหนื่อย
มันเล่าไปเจียสู้มามียำจัน
หน่วย
ถ้าขึ้นมียำยังไม่เอา โอ้มันอะไรเนาะ
เนาะ
แม่นึกมันไปนะ
โอ้
คนในโมซี
เอออันนี้เรื่องจริงอ่ะ
น้ำก้นน้ำปนน้ำก้นจามสีมัด
ซีมัน
แม่ตุกรอยหกจัน
เหนื่อย
โน่ได้
โอ
พอตากิซีรุเอฟ
้ <laughs> ทำอาจให้คุณเมย์ กินมียำจึงไม่เอากี่โมงก็ยิงไม่นำนำรู้ไม่เอาตรงนั้นไหน
อืม
กี่โมงมียำ
กินโมไม่ยำ เจ๊กินผมรู้หลับ
เจ๊ไม่ไหนเจ๊มันโมโหรถบาร์ตีรถบาร์เราวิ่งเลยฮะวิ่ง
กิน
เจียยังไม่เคย
เหนื่อย
น้อย
โอ้ยำเดียว
โอ้ยยายทำปีศาจ
อืม
ทำพริกแม่วิเอาเนี่ยเตี้ยหนู ต้องเคยมุกมวนมันนู่นเลยเนาะ ฮะ ทำอร่อย ไม่เอาวางโปเลย เงี้ยไงจะเรื่องทหาร
อืม อืม
บริหารมัดมูจุนี่รับปีนาทีหรือกลาชั่วโมงมัด
อ๋อ แต่โมซีไม่ยำ
มันเฮียซี่เลยสเล็กกลางมาปีสู้ติ้งดักทองเราไปเดียว
อืม
เป็นไงแบบความนี้พอจะสู้เราแต่แม่ค้ามันมาลูกอ้อย
หน่อย
ลูกค้ามันเจ๊งอะไรจากความ มาเยอะจัง
อืม